ชิปปี้ตอบแล้วหลังโดนโยงนางเอกชอช้างเลิกแฟนปล่อยตัว จากกรณีที่มีข่าวเพจดังออกมาเปิดเผยนางเอกชอช้างเลิกแฟนแล้วปล่อยตัวหมดสภาพถูกคนวิจารณ์หนักว่าหุ่นไม่เหมือนเดิมเหมือนเพิ่งคลอดลูกจนทำให้นอยคนรอบตัวเป็นห่วงหวั่นโรคซึมเศร้ากำเริบซึ่งมีหลายๆคนพุ่งเป้าไปหาที่ดาราสาวชิปปี้สิรินปรีดียานนท์ ล่าสุดชิปปี้ได้มาออกรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ที่มีพิธีกร พีเคปิยวัฒน์และบูมสุภาพรเป็นคนดำเนินรายการซึ่งได้เปิดเผยเรื่องการเป็นโรคซึมเศร้าและน้ำหนักขึ้นเยอะมากหลังทานยาตามที่หมอสั่งมีใจความว่า พิธีกรถามว่าจริงไหมชิปปี้เคยป่วยโรคซึมเศร้าชิปปี้ตอบว่า ใช่ค่ะเคยเป็นอยู่ช่วงหนึ่งตอนแรกไม่รู้หรอกเพราะเราเป็นคนที่ค่อนข้าง alert มาก happy และมีช่วงที่หนูเลิกกับแฟนเก่าหนูร้องไห้หนักจนมันรู้สึกเหนื่อยที่ต้องนั่งร้องไห้ทุกวันจนเรารู้สึกว่าไม่ไหวจนเพื่อนพาเราไปหาหมอแล้วคุณหมอก็วินิจฉัยว่าเป็นซึมเศร้าได้คุยกับคุณหมอร้องไห้ไปสองชั่วโมงและคุณหมอก็ได้วินิจฉัยร้องไห้ตลอดไม่มีเหตุผลแต่ไม่มีความคิดอยากจะทำร้ายตัวเองและทำการรักษาไปถึงสองปี ซึ่งอาการตอนนี้ชิปปี้หายดีแล้วกลับมาเป็นปกติและได้เปิดเผยถึงรักครั้งใหม่ที่ฝ่ายชายนั้นอยู่เป็นกำลังใจให้และคอยดูแล take care จนสาวชิปปี้เริ่มเปิดใจให้กับฝ่ายชายมากขึ้น